กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะนารูโตะนะสำหรับ iOS มาแล้วสำหรับชาว iOS นะก็งานดีนะ แต่ไม่รู้ว่าโค้ดที่ผม ทิ้งไว้ให้น่าจะใส่ได้อยู่นะ เพราะว่า ของ Android ก็ใส่ได้อยู่นะครับผม ก็ ไว้เรียนเนาะ10 ใบแล้วก็เศษอะไรอย่างเงี้ย ก็ก่อนจะไปดูเกมสำหรับชาว iOS นะได้เล่นนารูโตะแล้วก็ใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไปเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมอะไรใหญ่ๆใน store ไทยมีหมดนะไม่ว่าจะเป็นวุฒิเว็บเซนโซคาบาพับจีฟรีไฟร์เวมิชันทุกวันฮุกคายซาเรียลกันเชนแพ็ก อีกเยอะแยะไหมนะสวอตออฟจัสติสนะฝากด้วยสำหรับเซเว่นไนรับเติมทุกแพ็คนะ แพ็คเล็กแพ็คใหญ่รายเดือน ได้หมดนะยิ่งเติมยิ่งถูกนะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอโทมัสไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม นะ ก็คือใส่10 ใบผมเปิดได้นะครับ อาจารย์ไกลแล้วก็อันนี้เศษ ได้ตัวนี้มานะ ผมจำได้เวอร์ชันนี้ฮันโซเก่งเหมือนกันนะผม แล้วก็ตัวฮิวนะ ตัวอุ้มหมูอะฮิว ผมยาวนะต่อยหมูแรง เหมือนปรมาจารย์นะผมยาวๆนะ ได้แล้วเห็นไหม ก็เล่นให้ถึง stage 20/20นะจะได้อีก10 ใบครับ นี่จะได้30จะได้อันนี้อีกนะก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ สำหรับ Android เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้เผื่อใครหาไม่เจอนะอยากเล่น ส่วน iOS นะโหลดได้เลยนะลิงก์ทิ้งไว้ใต้คลิปแน่นอนนะ ก็รีเรื่อยๆดีอยู่นะผมว่านะ register ใส่รหัสใส่เมลใส่ชื่อรหัสเนาะ รีได้เรื่อยๆแล้วเอาออกนะดึงตรงนี้ออกมาเนี่ย มันจะมีให้ logout ออกนะครับผม มี by ID เชง อะไรเงี้ยลอง เล่นๆดูนะ ส่วนภาษาเหรอ ภาษาไม่มีนะมีแต่ภาษาอังกฤษนะครับผมอันนี้เวอร์ชันนี้ เดี๋ยวไปเปิด10 ใบก่อนนะ นี่เหลืองๆนี่เปิดระบบหมดแล้วนะ กดตรงหนังสือเลยนะนี่ ได้10 ใบนะได้ลุ้น ใส่โค้ดตรงไหนผมใส่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ พายุเข้าอีกลูกหนึ่งโอ้โหได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย <laughs> มี buff ท่าด้วยนะเติม 0.19 เองนะ เนี่ยใส่โค้ดรูปโปรไฟล์นะ system นะ ก็ รูปกล่องของขวัญใส่ตรงนี้นะผมใส่ไปหมดแล้ว โค้ดใบกระชายจะเป็น 99 นะ นี่ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ฟังเสียงเอฟเฟกต์ก่อนนะ มาดูตัวใหม่กันนะ อันนี้เราก็ ไม่ต้องปั้นแล้ว ปั้นตัวใหม่เลยดีกว่า ทำดาวมีเงื่อนไขเยอะอยู่นะ เนี่ยเวล30เลยนะ อาจารย์ เอา30ไปเลย เอาไว้แบกนะตัวนี้ มัน rebirth ได้ไม่เป็นไรครับ ซากุระเอาไว้ครับไว้หิวเบื้องต้นนะครับผม นี่ได้อีกตัวหนึ่งนะ คาคาชิตัวแจกครับผม อุ้ยตะเลิด <laughs> เอาเลยครับผม ได้ตัวใหม่มาอันนี้เอาออกไปนะซากุระเอาไว้ใช้ นี่ก็จะเป็น buff 221นะครับเนี่ยจะมี buff ของมันอยู่นะ ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะ ที่มี cutsceneนะน่าเล่นอยู่นะเฮ้ยตัวดี นี่ไงหาตัวตีหมู่ มันไม่ได้ตีหมู่นะตัวนี้มันก็ skill 3 skill อ่ะพอได้อยู่นะครับแรงอยู่นะ โอ้ตอนแรกผมแม่งเค็มปีเลยได้แท้งดีปุ๊บ damage ไม่มีฮะ นี่ยิง3ตัวนะอันนี้ damage เป้าเดียวดูดเลือด ดาบคู่นะฮะ เนี่ยเล่นอย่างนี้เรื่อยๆครับ เพลินดีครับเวอร์ชันนี้สำหรับชาวเอสนะฮะ ได้ลองเวอร์ชันนี้ก็สุดยอดนะครับผม อันนี้ก็เป็น ทำ quest แล้วรับท่าไม่ตายมาเนาะท่าไม่ตายก็ใส่ข้างบนนะ มุมขวาตรงนี้ เนี่ยตอนนี้ผมจะไวขึ้นแล้ว คาคาชิมันเป้าเดี่ยวแรงครับแต่ผมไม่มีตัวตีหมู่ นี่ผมจะเคลียร์ quest ไวขึ้นแล้วนะครับ ระบบอันนี้ส่งหาของนะครับผม นะ ไม่พอพลัง <laughs> แต่ไม่พอเนี่ย นี่ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมาแจก น้องหัวแดงไปอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็เป็น Daily Quest อันนี้ Train นะ เปลี่ยนตำแหน่งได้นะครับเจ้าหน้า2ก็ได้ แต่ว่าต้องเล่นไปสักพักระยะหนึ่งเลยครับผม นี่ด่านต่อไปนะ28หรือเปล่า นี่ก็โอเคครับสำหรับชาว iOS นะฮะ หาเกมเล่นในแนวนี้ก็จัดไปได้เลยนะบางคนก็อยากเล่นนารูโตะนะ เดี๋ยวเช็คดูได้ผมก็มองไม่เห็นนะว่าด่านมันเท่าไหร่ ผมอาศัยดู ตามที่มันแจกนะ จะได้น้ำยา EXP มานะครับ อารีนา3ครั้งก็ไปนะครับ ทำ quest ก็เล่นเหมือนไอเดนทั่วไปนะไม่ยากหรอกนะ นี่มีคูณ3แล้ว ไอ้นี้ตัวฮิวเราไว้ใช้ ช่วงแรกได้ซากุระ เล่นไม่ยากครับสำหรับ Android ชาว Android อยากเล่นก็เดี๋ยวผมหาลิงก์ทิ้งไว้ใต้คลิปนะผม นี่ตัวนี้ก็แรงนี่ผมเคยใช้ ไอตัวเสื้อขาวตีหมู่นะ โอ้โห ไอพลังก็เยอะมากเลย ไหวไหม โอ้โหโดนทางไม่ตายเรียบร้อยเลยนะ พ่อนารูโตะก็เก่งนะครับเวอร์ชันนี้ เดี๋ยวหาไอที่สูสีกันก่อนนะ ตะกี้โหดไป ขนาดมีอาจารย์ไกลกลางโลกนะครับผม ให้สูสีหน่อย ก็ทำ quest เรียบร้อยรับของไปนะครับ ต่อไปก็ stage 30นะฮะ เรามาปั๊มตัวก่อนดีกว่า โอ้น้ำยาหมด นี่เราก็มาทำ ด่าน 30นะจะได้ตัวละครอีกตัวหนึ่ง ไปเรื่อยๆมันจะได้น้ำยานี่ครับดูตรงนี้ได้ นะได้แล้วหนึ่งตัว
なぜ私が水かなのか、
ตัวนี้น่าจะฮิวนะ
それを教えてあげましょうか。
ตัวนี้น่าจะฮิว เพราะมันฮิวหลายเวอร์ชันมากตัวนี้ เอามาแทนนะผม buff ไฟ3เฮ้ย buff 3ดีกว่านะเนี่ย ดีกว่าเยอะ เนี่ยเล่นไปเรื่อยๆครับมันจะเก็บน้ำยาได้ตลอดเวลานะไปเรื่อยๆ ยิ่งผ่านด่านน้ำยายิ่งเยอะนะครับ ก็มีโหมด ออนไลน์นู่นนี่นั่นเนี่ย PVP Guild War เนี่ย นี่ก็ไม่ได้ยากนะครับ อัพตัวละครไปเรื่อยๆ นี่ อันไหนฟรีรับไปเลยนะอันนี้ ดู7วันนะใครจะรีหา อิทาจิก็ได้นะเนี่ย วันที่2ได้ไปเลยดาวซ้ำเนี่ยแล้วก็ จิระยะก็ได้ครับ แจกดีมาก ขอบอกเลย อันนี้เป็นอีเวนต์กิจกรรมตัวนี้เนาะ เนี่ยก็อยากได้ตัวนี้ก็ลองดูนะฮะ แพงมาก 2,000 กว่าเพชร ก็มีอีเวนต์กิจกรรมตีบอสมันเนาะประมาณนี้ สำหรับชาวเอสก็มาลองเล่นดูนะฮะเวอร์ชันนี้ก็ สนุกดีนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม